สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้น้องรุ่งเรืองกับคุณยายก็มาเดินออกกำลังกายนะคะ มาแพ็คคู่นะคะ วันนี้นะคะ มากินหญ้าแถวทุ่งนานะคะ วันนี้มาทำอะไรพ่อควาน
สวัสดีครับสวัสดีแม่ๆนะครับวันนี้พาน้องออกมาเดินทุ่งนานะครับเดินทุ่งนาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตอนเย็นๆนะครับก่อนพระอาทิตย์ตกดิน นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับจากเดินเข้าในหมู่บ้านวันนี้เรามาเดินออกทุ่งนะครับเดินออกทุ่งดูว่าจะเป็นยังไงนะครับจะมีอาการ ตื่นตระหนกอะไรไหมนะครับ นี่ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับ รุ่งเรืองแฟมิลี่ด้วยนะครับ แม่จ๋านะครับเข้ามาช่วยสนับสนุนอาหารออนไลน์ นะครับ ร้อย
เอาน้องเรืองสวัสดีค่ะหน่อยลุงเรือง อ่ะสวัสดีค่ะหน่อยเร็วๆเดี๋ยวตอนเย็นแม่แม่จะได้ออเดอร์ผลไม้หนูได้ทาน
ด้วย
เสียงด้วย
นู่นหันไปทางกล้องนู่นสวัสดีสวย
อ่ะสวยๆเสียงด้วยลูก เออ
มามาเอาไม้เซลฟี่มาให้พ่อ นี่นะครับ เดิน เริ่มจะชินบ้างนะครับผมตอนนี้มาดูบรรยากาศยามเย็นครับที่ทุ่ง กุลาร้องไห้นะครับคุณแม่จ๋า นะครับพระอาทิตย์ก็ใกล้ใกล้จะตกดินแล้วนะครับพาน้อง กับคุณยายมาเดินเล่นนะครับ นี่ นะครับ มืดหน่อยนะครับคุณแม่จ๋า เฮ้ยเอาแล้วครับเอาแล้ว ได้เวลาเล่นแล้ว เฮ้ย ลองฮี คุณยายก็เริ่มกินฟางแล้วนะครับ นี่ครับคุณยาย นะครับเมื่อคืนก็ปิดไม่ได้นะครับคุณแม่จ๋านะครับนะก็เลยพา ออกมาเปิดหูเปิดตาสักหน่อยนะครับนะกลางทุ่งนาเลยนะครับผม นี่นะครับ ออกจากหมู่บ้านมาก็ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลนะครับผมนะครับ นี่ครับกำลังใจ <laughs> กำลังใจควานโก้มาแล้วครับ นี่นะครับ กำลังใจมาให้กำลังใจครับ
สวัสดีก่อนค่ะสวัสดี
นี่ตะวันใกล้จะตกดินแล้วตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ
มีสีม่วงด้วย
เอาพูดน้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนตอน ตอน
ตอนใกล้จะค่ำนะคะ ตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะคะ รอภาพวิวสวยๆนะคะ คุณแม่จ๋า รอดู
ก็
ตะเวนตกดินนะคะ
ค่ำแล้วนะคะ
หาดูยากนะครับ
ก็เย็นแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ พาน้องรุ่งเรืองมาเดินออกกำลังกายอยู่ที่ทุ่งนาค่ะ
นี่ไป
ไปเลย ไปกันเลย เดี๋ยวขากลับน้อง นี่นะคะ ตะวันใกล้ก็ตกเริ่มจะตกดินแล้วนะคะ แม่แม่จ๋าบรรยากาศนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนาเรานะคะ ตะวันก็เริ่มจะตกดินแล้วจ้าแม่แม่จ๋า วันนี้ก็ฝากแม่แม่เข้ามาอุดหนุนผลไม้ให้น้องรุ่งเรืองกับคุณยายด้วยนะคะ เมื่อคืนน้องก็ปิดไม่ได้นะคะ แม่จ๋า ฝากด้วยนะคะ
ดู ดู เออ เออ
วิวสวยมากเลยค่ะ
บรรยากาศตอนเย็น
อ่ะน้องอิงสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
นะครับก็พาน้องยิงนะครับมาขี่ช้างชมทุ่งนะครับผม นี่ครับ
วานโก้นะคะ ขี่น้องน้องรุ่งเรืองน้องอิงอิงก็ขี่ยายบุญมีนะคะเพราะน้องอิงอิงรักช้างชื่อว่ายาย